โอ้เจนใจเย็น เจนใจเย็น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็น
อ้าว หมายศาลอาญานะครับผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือ หรือวิธีอื่นใด ไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชน ล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน
ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะ ยืนยันในสิทธิและเสรีภาพในการตั้งคำถาม ส่วนในเรื่องไหนที่หนูผิดก็น้อมรับผิดและจะไม่ทำอีก แล้วก็ ยังคงยืนยันว่าการจับประชาชนเข้าคุกโดยไม่สร้างพื้นที่ปลอดภัยในการถกเถียงและ นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่แท้จริงเพื่อประโยชน์ของประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ย มันจะไม่ส่งผลประโยชน์ใดๆ ถ้าคุณไม่สร้างพื้นที่ถกเถียงตรงนั้นที่ปลอดภัยจริงๆ โดยปราศจากความรุนแรง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน กลุ่มสปปส หรือกลุ่มหนูเอง หรือกลุ่มใดๆก็ตาม ไม่มีใครสมควรถูกทำร้ายร่างกาย เพราะคิดเห็นต่างกันค่ะ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะยืนยันคือพวกผมทั้ง3คนเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็ไม่เคยหนีคดีมาก่อนไม่มีเหตุอันใดเลยที่จะเป็นต้องออกหมายจับพวกผม3คน
อืม
ออกหมายเรียกก็ได้ ลืมหมายจับนี้เนี่ยออกตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ว
อืม
ผมเดินขึ้นศาลกันไม่รู้กี่รอบผมเดินขึ้นมาไม่รู้กี่สน.ไม่เคยจับกุมผมเลยผมก็เลยสงสัยว่าหมายจับเนี้ยมันชอบหรือไม่ชอบผมก็อยากจะตั้งคำถามเหมือนกัน
ส่วนหมายของสน.ดินแดงเนี่ยเมื่อวานที่ว่า บอกว่าหนูไปเรียนเนี่ยแล้วก็บอกว่าไม่ให้เลื่อนเพราะว่าไม่ให้เลื่อนเนี่ยคือ
ครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ
โอ้ยหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ลืมกันแล้วเหรอ
เอาอ่านมา
ลืมกันแล้วนะโอเคขออนุญาตครับขออนุญาตครับคุ้นเคยกันอยู่ดีนะขออนุญาตแนะนำตัวนะครับที่รู้จักกันอยู่แล้วพี่พันตำรวจเอกอิทธิพลสุยานะครับผู้กำกับการสืบสวนนครบาล 9นะครับในขณะในที่นี้นะครับผมมีหมายจับของนางสาวทานตะวันมือลงนะครับแฟงนะ หรือนายรัชนนท์ชัยมหาบุตรพี่ขออนุญาตอีกก้าวหนึ่งได้ไหมครับยืนไม่ถนัดนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมแสดงตัวนะครับได้แจ้งให้นางสาวทานตะวันโตตุลานนท์นะครับตามหมายจับนี้นะครับ และนาย รัชนนท์ ชัยมหาบุตรนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การของคุณจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับ คุณมีสิทธิ์ มีสัตว์อ่ะขออนุญาตนะครับคุณมีสิทธิ์ ติดต่อผู้ไว้วางใจนะครับมีสิทธิ์มีทนายความนะครับมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเร็วๆเมื่อเจ็บป่วยนะครับมีสิทธิ์ผู้ไว้วางใจเข้าร่วมฟังการสอบสวนและการจับกุมตัวนะครับขออนุญาตแจ้งข้อหาให้
ติดผมไม่ติดนะ
คนแรกก่อนนะครับนางสาวทานตะวันนะครับ หมายศาลอาญานะครับ ลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับของพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงนะครับหมายถึงเรียกชื่อน้องนะครับ นางสาวทานตะวันโตตุลานนท์นะครับซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือ หรือวิธีอื่นใด ไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชน ล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินร่วมกันนำเข้าระบบ คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิด เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญาและร่วมกันกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะนี่ของน้องตะวันนะครับ แบงค์ นายรัชนนท์นะครับ ตามหมายศาลข้อหากระทำความผิดฐานนะครับตามหมายศาลของศาลอาญาเหมือนกันนะ ของพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงนายรัชนนท์ชัยมหาบุตรนะชื่อแบงค์นะชื่อน้องนะครับ ข้อหาต่างกันนิดหน่อยนะครับผมยืนไม่ได้จริง นะครับร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน ด้วยวาจานะครับหนังสือหรือวิธีอื่นใดไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือติชมโดยสุจริตนะครับเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินร่วมกัน นะครับร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ดูหมิ่น เจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ ร่วมกันกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการ ก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะและใช้เสียงสัญญาณเสียงยาวหรือซ้ำโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ ทั้งสองคนเข้าใจนะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับเพราะฉะนั้นพี่ผู้กำกับสืบสวนนครบาล 9ขออนุญาตแจ้งให้ทั้งสองคนนะครับเดินทางไปกับพวกพี่นะครับโดยที่มีตำรวจหญิงปปผู้หญิงที่จะควบคุมน้องตะวันนะ
พวกกันถีบหัวซะแล้ว
ไปด้วยกัน
อันนี้จะพาน้องไปที่ไหนเหรอคะ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน มีตำรวจหญิงคอฝอนะครับ
ช่วยชี้แจงได้ไหมคะว่าจะพาน้องไปที่ไหน
บวมนะบวมนะวันเนี้ย ก็ตะวันมีคอฝอหญิงไป
พี่โทรศัพท์ครับพี่
ด้วยกัน
สอนอไหน
จะนั่งรถสน.ดินแดง เดี๋ยวของตะวันเดี๋ยวมีของสืบหนึ่งมีหมายจับเหมือนกันนะ
อ่า
ให้ของสายน้ำ
ก็คือจะอ่านเลยไหมฮะ
สายน้ำ
ผัดกันเข้ามาอ่านเลย
สายน้ำ เดี๋ยวแจ้งกันเลยแล้วพี่
กับ
โอเคไหม
หมาย
ที่ไปด้วย ไปด้วยกัน
ของหนูก็มีพระราชวัง
พระราชวัง ไม่ได้พี่อ่านในหมายโอเคไหม
กัน เข้ามา
ไม่เป็นไร ไปกับน้องพี่ ไปอันนี้ไปดินแดงอ่ะ
ผมอ่านไปนะครับ
ไปน้ำ
ครับผมร้อยตำรวจเอกธีรเวชโพธินะครับรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน2กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้นำหมาย
โอ้ย ผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำนะ
ศาลอาญาที่ 1610/2566 ลงวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ ด้วยนายนพสินศรีรยาภิวัฒน์ คือเราใช่ไหมครับสายน้ำ
ครับผมครับ
ครับเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อยากยืนยันคือผมทั้งสามคนเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็ไม่เคยหนีคดีมาก่อนไม่
5100200264516 ถูกต้องไหมครับ
เตรียมรถนะรถ
ครับซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
ใครก็ได้เอามา
เป็นผู้สนับสนุน
เราไปพร้อมกัน
ทำให้เสียหายทำลาย ทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถานขีดเขียนพ่นสีหรือทำให้ปรากฏด้วยประการใดๆซึ่งข้อความภาพหรือรูปรอยใดๆที่กำแพงที่ติดกับถนนหรืออยู่ในที่สาธารณะนะครับ
มีตำรวจอยู่
เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะ ได้รักษาการพยาบาลได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยนะครับให้บุคคลที่ไว้วางใจหรือทนายความเขาร่วมฟังการสอบสวนได้นะครับ
ครับ
เราถูกจับตามเคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับหมายนี้ออกเมื่อไหร่นะครับ
ไม่เคย หมายนี้ออกเมื่อ 22 พฤษภาคม 2566 ครับ
แล้วทำไมเพิ่งมาจับตอนนี้พี่
อันเนี้ยหมายออกเนี่ย
ไม่เป็นไรสายน้ำเขาจัดการตามหมายเหมือนกันแล้วว่าตามที่
คือพี่ถามเราว่า
ไม่คือผมแค่อยากรู้ว่าหมายมันออกมาเกือบปีแล้วเนี่ยผมก็อยู่แถวเนี้ยผมก็ไปศาลอาญาเนี่ยทำไมไม่จับผมสักที
กระบวนการ ตะวันกับแฟรงค์พี่ให้สองคำถามก่อนนะพี่ตอบก่อนไปนะโอเคไหม สองคำถามนักข่าวนะโอเคนะ ตะวันกับแฟรงค์สองคำถามเสร็จแล้วก็พี่ขออนุญาต
พี่ตอบคำถามหน่อยว่าทำไมไม่จับ
คือ เนี่ยก็คือใจความสำคัญก็คือเราเคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่แต่ว่าผมถามพี่เนี่ยว่าหลังจากเหตุการณ์หลังจากวันที่ออกหมายจับเนี่ยผมโดนจับที่สน.สำราญราษฎร์ แล้วทำไมพี่ถึงไม่อายัดผมณตอนนั้น
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราถามกับพนักงานสอบสวนดีกว่านะครับนี่ผมเป็นชุดจับกุมนะครับ
แต่พี่เป็นคนมาอ่านหมายจับ
ผมเป็นคนจับกุมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันผ่านมาเป็นปีแล้ว
ผมอันนี้
ไม่ตรงส่วนเนี้ยเราใช้สิทธิ์ในการที่เรียกร้องทำหนังสือขอให้ท่านตรวจให้ทางตำรวจตรวจสอบได้นะครับ ตะวันกับสายแฟรงค์พี่ขอสองคำถามนะครับให้น้องตะวันกับแฟรงค์นะแล้วผมขออนุญาตปฏิบัติตามหน้าที่นิดนึงนะครับ
ปอลงหน่อยปอ
เชิญครับ ตกลงกันเองนะนักข่าวขอคำถามใครจะถาม
ได้ไหมพี่ได้
ก็อย่างที่หนูเคยพูดไปนะคะหนูเคยตั้งคำถามมาโดยตลอด
คำถามที่หนึ่งนะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นการยื่นหนังสือการถามดีๆเดินข้ามจังหวัดจัดเสวนาหรืออะไรก็แล้วแต่ คำถามที่พวกหนูเคยถามไม่เคยได้รับการตอบเลยค่ะแต่กลับได้รับ การตอบเป็นแบบนี้แหละค่ะหมายจับไม่ก็คดีไม่ก็จับเข้าคุก มันมีอยู่เพียงเท่านี้แล้วเราจะอยู่กันต่อไปแบบนี้หรือจะเลือกที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้มีการถกเถียงและ ให้มีการรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนจริงๆเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นหนูยังยืนยันคำเดิมว่าการจับหนูเข้าคุกวันนี้ถ้าเขาเอาหนูเข้าคุกมันจะส่งผลประโยชน์ใดต่อประชาชนคนอื่นเหรอคะ แต่ถ้ามีการถกเถียงกันแก้ไขปัญหานั่นต่างหากค่ะจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ
ขออีกคำถามหนึ่งนะครับ
ร่วมกันขีดร่วมอะไรนะ
เป็นผู้
เป็นผู้
ผู้
สนับสนุน
สนับสนุนใช่ไหมคะ
สนับสนุน
เหมือนที่คุณยาโดน
เหมือนที่นักข่าวสองคนโดนครับ
ก็ ค่ะเป็นข้อหาเดียวกับที่สื่อมวลชนทั้งสองท่านเมื่อกี้ที่เพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาโดนนะคะเป็นคดีเดียวกัน สายน้ำ แล้วก็จริงๆมีของ
ตะวันเนี่ย
ตะวันด้วย
ได้รับทราบมาว่ามีคดีนี้ด้วยแต่ว่าก็ไม่ทราบว่า
ไม่ทราบว่าทำไมถึงไม่อ่าน
ทำไมยังไม่แสดงก็
หมายจับ
ไปผมไปด้วยผมไป
โอ้เจนใจเย็น เจนใจเย็น
โอเค รถมันสามยังไงวะ ตะวันอีกคนหนึ่งแยกไป
อันนี้ไปสองคนละ
ช้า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 นิดนึงช้าช้าหน่อยได้ไหมครับช้าช้า
ค่อยๆนะคะระวังชนน้อง
เฮ้ยพวกเราถอยกันไป
น้อง
ช้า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  ช้าช้า
ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ
ช้าหน่อยครับสลับกันสลับกัน
อ้าว
ไม่เป็นไรพี่พักพี่ดูเองแว่นร่วงโอ้ย
แน่ๆไป
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวไม่ต้องพักไม่ต้องพัก
สุดยอดแหนมยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียง150 บาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคนไปเป็นที่เรียบร้อยรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูจิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละ2เม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่10ชิ้นด้วยกันใน1แพ็ค150 บาทใช้หมูสดๆหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคนอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคนได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้า ขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคนผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียง150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ